ที่นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ในนามสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วราชอาณาจักร ในวโรกาสอันเป็นมงคลยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระราชดำเนินในวันนี้ ยังความปลื้มปิติ แก่คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณาจารย์ข้าราชการ และบัณฑิตที่เฝ้าทูลละอองพระบาทอยู่ณที่นี้โดยทั่วกัน ข้าพเจ้าขอพระราชทานพระราชโองการกราบบังคมทูลรายงาน เกี่ยวกับการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์โดยสรุปดังนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้ดำเนินงานโครงการศิลปะการแสดงพื้นบ้านนานาชาติครั้งที่ 3 ณ จังหวัดสุรินทร์ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 25 มกราคม พ.ศ. 2551 เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนศิลปะการแสดงพื้นบ้าน และเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศ ซึ่งส่งผลให้เกิดการจรรโลงสืบทอดทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในโอกาสอันเป็นอุดมมงคลโลกนี้ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชโอกาสกราบบังคมทูล กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ กับขอพระราชทานพระราชโอกาสกล่าวคำสดุดีเกียรติคุณผู้ทรงวุฒิ ที่สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มีมติเป็นเอกฉันท์ ให้ประสาทปริญญากิตติมศักดิ์โดยสังเขปดังนี้ ลำดับที่หนึ่งนายสุทัศน์ทิวทอง เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านการบริหารการศึกษา มีความเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการกำหนดนโยบายสาธารณะด้านการศึกษา การออกกฎหมายทางด้านการศึกษา และการนำกฎหมายการศึกษามาสู่การปฏิบัติ ให้แก่หน่วยงานต่างๆได้อย่างเป็นรูปธรรม ควรแก่การยกย่องเป็นอย่างยิ่ง สภามหาราชภัฏสุรินทร์เห็นสมควรให้ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขา การศึกษาความเป็นผู้นำและการบริหารการศึกษา เพื่อเป็นกิจประวัติสืบไป ลำดับที่สองนายป่วนเจียวทอง เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางด้านศิลปกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตเครื่องประดับ ที่ทำจากโลหะเงินได้อย่างสวยงาม นอกจากนั้นยังอุทิศตนเป็นครู ถ่ายทอดความรู้ทักษะทางด้านศิลปกรรม ให้แก่เยาวชนต่างๆเป็นประจำ ควรแก่การยกย่องไปอย่างยิ่ง สภามหาราชภัฏสุรินทร์เห็นสมควร ให้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาออกแบบประยุกต์ศิลป์ เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ลำดับที่สามนางบุญเกื้อคงดี เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมในครัวเรือน เช่น ด้านการออกแบบลวดลายผ้าไหม เครื่องแบบประดับเกือบเงิน ได้อย่างสวยงาม ควรแก่การยกย่องไปอย่างยิ่ง สภามหาวิทยาลัยราชภัฏ สุรินทร์เห็นสมควรให้ได้รับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ลำดับที่สี่ นางสุมาณากนกแก้ว เป็นผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวรรณกรรม โดยเฉพาะวรรณกรรมท้องถิ่น ด้านการประพันธ์คำร้องการลำกลอน ลำเพลินลำเรื่องต่อกลอนและเป็นผู้ฝึกหัดการร้องกลอน ลำดับ ลำแบบต่างๆ ให้เป็นอย่างดี ควรแก่การยกย่องไปอย่างยิ่ง สภามหาราชภัฏสุรินทร์เห็นสมควร ให้ได้รับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ข้าพเจ้าขอพระราชทานพระโอกาสเบิกผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ตามลำดับดังนี้ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายสุทัศน์ทิวทอง ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายป่วนเจียวทอง ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ นางบุญเกื้อคงดี ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์นางสุวรรณากนกแก้ว ในวโรกาสต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูล พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาราชภัฏสุรินทร์จำนวน 1,426 คน แยกเป็น ปริญญาดุษฎีบัณฑิต 2 คน ปริญญามหาบัณฑิต 21 คน ปริญญาบัณฑิต 1,403 คน ดังรายนามที่อธิการบดีมหาราชภัฏสุรินทร์และคณะจะได้กราบบังคมทูลตามลำดับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์อัชราภานุรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสเบิกศาสตราจารย์เกษมจันแก้ว นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จะจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรภายหลังที่ใต้ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้ว ศาสตราจารย์เกษมจันแก้ว
<laughs>
ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2549 และปีการศึกษา 2550 ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายมนต์กุญแจทอง นางสาวอัมพาสมรูป ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง สิบตำรวจโทวินัยเหมือนประสงค์นางสาวทิพาวรรณเยาวลักษณ์นางสาวดาราวันประเจริญนางสาวอัธยาทัศน์ดอกไม้นายชัยพจน์สุพนามนางสาวสมปองมุกดานางสาวจิรัชดาศรีนนท์นางสาวปานจันทร์สุนทรนายสมบัติประไวยนางสาวประภาพรพรหมแก้ว นางสาวเครือวรรณศรีสุวรรณนางสาวจินดายอดเพชรนางสาวพรทิพาราชอาจปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตนางสาวกนิกากลิ่นดีนายกรุงไทยชินราชนางสาวกฤตยาสุขสำโรงนางสาวกฤษณาเติมกล้านางสาวกาญจนาหอมเนียมนางสาวกาญจนาคำศรีนางสาวกาญจนาดัชทาวัฒน์นางสาวกาญจนาเสริมจันทร์นางสาวกาญจนาโสรีนายกำธรจำปีนางสาวกิ่งการต่างทองนางสาวกิ่งแก้วบุญระวังนายกิติคมมาจันทร์นางสาวกุลธิดาเสาสูงนางสาวเกษรินเกิดสิรินางสาวเกษรินบุตรงามนายเกียรติศักดิ์สุขบันนางแก้วมณีสายกระสุนดาบตำรวจโกศลสายกระสุนดาบตำรวจไกรสอนแท่นปทุมนางสาวขวัญจิตรัตโนภาสนายคณินขุนมาศนายคมสันบุญภพนายจักริดใจรัศมีนางสาวจันทิมาสมุเงินนายจำเริญสาดานางสาวจินตนาสินทรา นางสาวจิรวรรณผันใจผ่องนางสาวจิรนันท์สนศรีนางสาวจุฬาลักษณ์เหมาะทองนายเจนศึกวันโสภานางสาวฉัตรสุดาฉัตรทองนางเฉลียวจำนงรักนางสาวชนทิชาสุขบันเทิงนางสาวชัชดากิ่งแก้ว
นายชัยกบลสุขแสง นายชนรินทร์ชูชัย นายชนรงค์รองเมือง นายณัฐวัฒน์อัฐกุลวัฒน์ นายณัฐวุฒิทรัพย์โภค นางสาวดวงพรพิมพ์สวัสดิ์ นายทรงชาติสร้อยสะคู นายทรงวุฒิสุธี นายทศพลคำอ่อนศรี จ่าสิบตำรวจทองใบโขงรำ นายทัศพันธ์แก้วจันทร์ นางสาวเทวีจันนันท์ นายธงชัยสิริรส นายธนพงษ์ทรัพย์สิน นางสาวธันกมลโปริสา นางสาวธัญรัตน์คำสุมาลี ว่าที่ร้อยตรีหญิงธิดารัตน์นามคำ นายธีรวุฒิกระจ่างจิต นางสาวนราทิพย์กะการดี นายนเรนฤทธิ์สวัสดิกิจจานนท์ นายณัฐพลมีเสนา นายณัฐพงษ์จงรัก นายณัฐพลประดุจชน นางสาวนัญชนีสมานรส นางสาวน้ำฝนบุรณะ นายนิกรจันทสาร นางสาวนิตยาสมบัติวงศ์ นางสาวนิติการศรีโมรา นางสาวนิพัฒนาศรีสุข นายนุกูลรักพระ นายบุญช่วยบุญเต็ม นางสาวบุญรุงแสงบุญ นางสาวบุษบาพรหมทา นางสาวประวีณาบุญงาม นายประสบกรดาศรี นายประเสริฐพระนอนเขต นายประหยัดสุพี นางสาวปรีดาพรบุญทัน นายปิยะปัญญาเหลือ นางสาวปิยดานินม่วง นายพลธกรมิ่งมงคล นางสาวพรประภาทรงดาศรี นางพรสิริสนิทประโคน นางสาวพลับพึงบุญเจาะ นางสาวพวงทองชาญศรี นางสาวพวงเพญภูแก้ว นางสาวพัชรีพรยนต์พันธ์ นายพันรบศรีแก้ว นางสาวพิกุลมาลีหวน นายพิชิตวรรณา นางสาวพิสมัยเอ่ยรำ นายภูนศักดิ์ลาทอง นางสาวภัทรนันท์จันนวล นางสาวภัทราพลภูเมือง นายพานุอินงาม นางสาวภาวินีชาวชอบ นายพิญโยชัยภา จ่าสิบตำรวจภูวนัยบานเย็น นายมนูญปานทอง นางสาวมนฤดีพิมมาศ นางสาวมลิวรรณรัตนวรรณ นายโยธินพินโยฤทธิ์ นางสาวรัชนีกุศลธนาบูรณ์ นางสาวรัตนาขันติวงศ์ นางสาวราณีธนาบูรณ์ นางสาวรุ่งคณิษฐาประวาสุข นางสาวรุ่งนภานุเจริญผล นายเรืองศักดิ์กมลเดช นางสาวลดาดอกเครือ นายวงเมืองสุระ นายวัจนะบุญสุวรรณ นายวชิรากรศรีผ่องงาม นายวรพจน์หงดวง นางสาววรยาโพแก้ว นางสาววราพรอ่อนศรีหา นางสาววรารัตน์ปุ่มเทพ นางสาววรรณาผักไหม นางสาววารีธานีภูล นางสาววิลาวันดาบจันทร์ นางสาววิไลจันดา นายวิสรุตสวยรูป นายสราวุธสอนดี นางสาวสศิธรชาวฉลาด นางสาวสิริกัญญาเจริญสิริ นายสุภชัยอวยพร นางสาวสมจิตศรีใส นายสมใจสงสัย นายสมชายอ้อมแก้ว นายสราวุธสาแก้ว นางสาวสโรชาบุญครอง นายสำริดสวยรูป นางสิริบังออนใยเมือง นางสาวสุขใจหมายทอง นางสาวสุจิตราจำปาทอง นายสุพนมเพิ่มมี นายสุทัยสมหวัง นางสุทธิวรรณคนใหญ่ นางสาวสุนันทาสุไตรทร นางสาวสุนิสาเนื้อกล้า นายสุพจน์แบ้งกลาง นางสาวสุพรรณษาศรีอิน นางสาวสุภัทราทองคำ นางสาวสุภาพสำราญล้ำ นางสาวสุภาพรพรหมสอน นางสาวสุภารัตน์สายวงศ์ นางสุมาลีม่วงศรี นางสาวสุวิมลช่อทับทิม นางสาวสาวนีป้องเคน นางสาวสาวนิชยิ่งมีมา นางสาวสวลักษณ์แก้วเอก นางสาวสวลักษณ์ทองงาม นางสาวหทัยทิพย์หลักบุญ นางหทัยรัตน์วิจิตร นางสาวหนูเพชรชินราช นางสาวหันษาหมายมี นายอดิศัยถึงดี นายอรรถพลจันหอม นางสาวอรสายวนจิต นางสาวอลิสราจันทชาลี นางสาวอัญชลีสมอ นายอาคมเพ็งชวด นางสาวอาภาพรมงคลคำชาว นางสาวอาริยาพรหมภักดี นางสาวอัมพรศรีทอง นางสาวอัมพาพรยิ่งดี นายอุดรแก้วคำ นางสาวอุทัยวงศ์ภักดี นางสาวอุมาพรพงษ์บัณฑิต นายเอกชัยอินทร์ นายเอกพลม่วงเพชร นางสาวเอราวัณแก้วตะวัน นายบุญติดสุรประพจน์
ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสุกัลยาสารประเสริฐ นางสาวอโนไทยพิศาสรำ ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นายวิษณุลักษณ์ศรีทอง นางสาวสุพรรณีคำเลิศ นางสาวสุพรรณษาคำล่า นางสาวจันทิพย์ถนัดเพิ่ม นางสาวประภาพันธ์บุญยัง นายสมศักดิ์โสพัง นางสาววรยาพุทธลา นางสาวนิตยาคำฝอย นางสาววิภาพรสมพงศ์นางสาววิภารัตน์วตีบุญเรือง นางสาวสมวิญญากลองทอง นางสาวสุจิรพรสิริทวี นายพิรวัตรโพธาริน นายสุเทพชินวงศ์ นางสาวชาลินีสุขโส นางสาววัสนาขันทอง นางสาววัฒนาจันทสิทธิ์ นางสาวบุญเติมโสภา นางสาวสภาพรกิ่งแก้ว นายศรีปราชชุมสุข นายวิรัตหาดคำ นายประภาสทองมาก ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต นางสาวกมลเนตรเลี่ยมดี นางสาวกนิกาสมาคม นางสาวกนิกาศรีราชัย นางสาวกรวิกาศรีพลี นางสาวกฤษณาบุญกล้า นายกวีศักดิ์กันศัตรู นางสาวกัญญาหอมใจ นางสาวกัญจนาวงศ์ทิมารัตน์ นางสาวกัญจนาอูสูงเนิน นางสาวกิติยาประวาสุข นางสาวกิติยาหวังสม นายเกลียงศักดิ์สีขาว นางเกษณีบุญตาม นางสาวแก่นเพชรยอดสุรินทร์ นางแก้วสมทิพย์ นายโกวิทบังคม นางสาวขวัญชนกสายกระสุน นายขวัญเมืองมะเดื่อ นางสาวคณิตาไก่แก้ว นางสาวคณิตาวรางกูล นายคมสันจันทอง นายจตุรงค์แหวนอาจ นางจรัสศรีจันทา นางสาวจันทนาจอดนาค นางสาวจันเพ็ญเรือชัย นางสาวจันทายาละยาน นางสาวจันทาคำเสียง นางสาวจันสุดาเที่ยวทอง นางสาวจำรีสมบัติวงศ์ นางสาวจริวัฒน์อินทรศรี นางสาวจรุวรรณเห็นถูก นางจำเนียนไตรพรม นางสาวจิตราตั้งใจ นางสาวจิตราพรวงเมือง นางสาวจินดาอาจประโคน นางสาวจินดารัตน์บัวศรี นางสาวจินตนาทองวิจิตร นางสาวจินตนาอสิพงศ์ นางสาวจุฑาทิพย์นทีนาม นางสาวจุฑารัตน์อินทรามะ นางสาวจุลีพรศรีสุวรรณ นางสาวชวีวรรณปัญญาแหลม นางสาวชวีวรรณแก้วเคียงทอง นางสาวชวีวรรณพรมลิ นางสาวชฎาพรผู้ชง นางสาวชลิดาคำสุมาลี นายชวพลเอี่ยมอาจิน นายชาญเนื้อสะอาด นายชาตรีสร้อยดอก นางสาวชาลีวารรำ นางสาวชินรัตน์กุลาศรี นายชุมญาติเทียนทอง นายเชิดศักดิ์ปลือปลัง นางสาวทิติมาปานทอง นางสาวทศการศรีใส นายณัฐกิจเหลื่อมล้ำ นางสาว